ให้ก่อนแรงตัวไม่สุภาพเข้าไม่ได้แล้วแต่ยังไงก็จะสุภาพพูกใช้ใส่สูตรอย่างเราเนี่ยฉันมีมีเรื่องใหม่ผูกนึกว่าใครยินดีต้อนรับเมื่อวานนี้แกแพ้ประยกๆวันนี้แ,แกนนแมาอีกแล้วเหรอทู่ซีหน้าดูเ ปาลาปลาลอกก็แค่อยากมาสนุกเลยเท่านั้นเองได้เลยเดี๋ยวจะมีการเล่นไพ่การกุศลผมจะลงเองแต่ต้องมีทุนอย่างต่ำสามล้านดอลลาร์ก็ยี่สิบล้านเหรียญฮ่องกงสิใช่ถ้าคุณมีพอแล้วก็ผมให้ร่วมด้วยนะผมไม่มีเลยอ่ะงั้นก็ช่วยนายได้คุณช่วยได้เอขอยืมเอสักสิบเหรียญนได้มาสิบเ,เหรียญเนอะใช่แค่สิบเหรียญ แล้วจะได้แน่ถึง20ล้านเหรอไม่ไ้เลยไม่ยมก็ตามใจให้สินึกว่าสงเคราะห์คนจนนะให้ยี่สิบเหรียญเลยออ้โอ้ขอโทษนะรู้สึกปวดหลังก้มลงหยิบไม่ได้ เฮ้ยอะไรนะอ่ะแค่หยิบเง,งินยังดีลาไม่ต้องกลมขอบคุณมากนะจะให้ทำยังไงครับไม่ต้องรอให้มันเล่นไปก่อนขอบคุณนะครับ <c oughs> แฮงสูงแหงแล้วเอามือออกออกสูงโอ้โหเฮ้โอ้โหนี่คุณเหรียญนึงเขาจ่ายร้อยห้าสิบชว์นะมันดวงดีนะคุณผมเองเนะโโสีเขียวไม่ชอบเลยอายไปขาดทิพเลยมา ไปเอื่องอื่นบ้างดีกว่า,าเฮ้ยทำไมคนต่อเยอะกันจังเอาเอาซื้อรองเท้าดีกว่าเผื่อจะฟลุกบ้างเอาละใครตามก็ตามนะนี่พันสีวางลงไปเนี่ยอา้าวน่าสนใจ กดูกนผนละการวิเคราะห์255%นม38% 97%เปิดไพ่ก็เปิดสิ เจ้มือร้ายคาจริงๆเลยแจกกับก้าไม่เป็นไรได้เหมือนกันเจ้ามือก้าแต้มเสมอกันเดี๋ยวคนดูขึ้นสย่างช่างก็ะฉุดไม่อยู่แรอกนะเจ้าวาตรงนั้นด้วยนะโอ้ลีลาสวยงามเจ๋่มมาก ผลการวิเคราะห์เอฟเจ็ดสี่สิบเปเซ็เปอามาใช่เกหรือ2หรือ8ให้เปิด6กให้มาได้แค่100ร้อยเดียวเข้าใจไหมครับลูกพี่สายเปิด6กแต้มโอ้บังเอิญอีกแล้วนะแปดสใบก็เป็นสิบหกปัดซบเ้ยพอมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งนะ เวลาดูไพ่ชอบออกมาจิ้มฟันั้อนตรงกลางเอาไว้แล้วเอาอีกใบปิดทับไว้อย่างนี้ใครโม่ก็จะคิดว่าเป็นเอชรู้มั้ยลูกจริงๆได้ตั้งแสนเลยเละเนี่ยอีกรอบหนึ่งไม่เอาแล้วนะให้ไปฆ่าทิ้งกันแล้วกันนะเอาไปเก็บไว้ใช้ปะโอ้โห้า